กยศ.คำนวณยอดหนี้ใหม่ได้เพิ่มอีก 400,000 กว่าบัญชีนะครับ ซึ่งคนที่เช็คแล้วมีเงินส่วนเกินจากยอดหนี้ที่ปรับปรุงใหม่ สามารถลงทะเบียนขอรับเงินคืนได้ กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.นะครับ ได้มีการคำนวณยอดหนี้ใหม่ให้กับผู้กู้ยืมเงิน เพื่อให้ผู้กู้ยืมเงินได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายในการเปลี่ยนลำดับการตัดชำระหนี้เป็นเงินต้น เฉพาะส่วนที่ครบกำหนด ดอกเบี้ยและเบี้ยปรับตามกำหนด คิดดอกเบี้ยในอัตรา 1% ต่อปี และลดเบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปี กยศ.ขอแจ้งว่าได้ดำเนินการคำนวณหนี้ใหม่เสร็จสิ้นสำหรับกลุ่มแรกจำนวน 556,000 บัญชี และได้แสดงยอดหนี้ทางแอปกยศ. Connect เมื่อ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา และล่าสุดได้คำนวณยอดหนี้ใหม่เสร็จสิ้นอีกจำนวน 430,000 บัญชี ซึ่งได้ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อย โดยจะแสดงยอดหนี้ทางแอปกยศ. Connect ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม 68 เป็นต้นไป ดังนั้นปัจจุบันกยศ.จึงคำนวณยอดหนี้ใหม่เสร็จสิ้นแล้วรวมกว่า 980,000 บัญชี และจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จจนครบถ้วนโดยเร็วต่อไป ทั้งนี้สำหรับผู้กู้ยืมที่ระบบแจ้งว่ามีเงินส่วนที่ชำระเกินจากยอดหนี้ที่ปรับปรุงใหม่ ผู้กู้ยืมเงินสามารถลงทะเบียนขอรับเงินคืนได้ที่เว็บกยศ.และสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังมียอดหนี้คงเหลือ สามารถชำระเงินผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้งของทุกธนาคารด้วยการสแกน QR Code ซึ่งจ่ายได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา หรือสามารถชำระผ่านช่องทางอื่นที่กยศ.กำหนด โดยระบบจะลดหนี้ภายใน 3 วันทำการ และผู้กู้ยืมเงินสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บกยศ.ซึ่งทางกยศ.ย้ำว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการคำนวณยอดหนี้ใหม่ให้ถูกต้องครบถ้วน และรอบคอบในทุกขั้นตอน ก่อนที่จะนำข้อมูลขึ้นในระบบ เพื่อให้ผู้กู้ยืมมั่นใจได้ว่ายอดหนี้ที่แสดงนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและตรวจสอบได้ โดยกยศ.ขอยืนยันว่าผู้กู้ยืมจะไม่เสียสิทธิ์ตามกฎหมายอย่างแน่นอน